แหล่งท่องเที่ยวตำบลแม่รำพึงนะครับ ก็มีทะเลแหวก อุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม ศาลเจ้าแม่รำพึง สะพานแม่รำพึง อ่าวบ่อทองหลาง ตรงนี้เป็นอบต.ตำบลแม่รำพึงนะครับ ศาลเจ้าแม่รำพึงก็อยู่นู้น สะพานก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นโครงการปลูกป่ากงกลางครับ สมัยก่อนยังต้นเล็กๆเลย เดี๋ยวนี้โอ้โหต้นเบ้อเร่อเลย ถือว่าได้ผล ก็เดี๋ยวปล่อยเป็นตามธรรมชาติให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีชาวบ้านมาจับปูจับปลาในนี้นะครับ ปูตัวใหญ่ แต่ตอนนี้เขากั้นอยู่ไม่น่าให้เข้านะ ไม่แน่ใจ ไม่เห็นมีใครมาจับเลย แต่ตอนนี้โตขึ้นมากเลย ที่หมาเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปกลัวมันนี่ครับ อบต.ตำบลแม่รำพึง ที่ตรงเป็นถนนคนเดินนะครับ แล้วตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับ เช้าๆจะมีเรือประมงมาจับปลาจับปลาหมึกมาได้เล็กๆเขาก็จะขึ้นมาขาย แต่วันนี้ไม่เห็นมีนะ นี่ครับศาลเจ้าแม่รำพึง ก็เวลามอไซค์มาหรือรถผ่านมาเขาจะกดแตรทำความเคารพแล้วก็ตรงนี้สะพานแม่รำพึง แล้วก็ทะเลทะเลแหวกจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็อุทยานก็จะอยู่สุดทางตรงนู้น ตรงนี้เป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองแม่รำพึง ธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตรงนี้ พื้นที่เล็กๆ เข้ามาเดินเล่นนะครับเขาบอก ขอเข้ามาเดินเล่น ตามสบายนะครับ ตรงนี้เป็นท่า ลงเรือนะ เผื่อใครมีเรือ เกาะตรงนี้ถ้าตอนน้ำลงเนี่ยสามารถเดินไปได้ แต่ช่วงนี้น้ำขึ้น เดินยาวไปถึงนู่นได้เลยแล้วก็เดินไปนู้นกลับที่พักได้ เป็นป่าโกงกาง โตมาก จริงช่วงนี้ถ้าน้ำลงเนี่ยหอยเอ้ยปูเสฉวนเยอะมากเลย เต็มหาดตรงนี้เต็มหาดไปหมด มาเดินดูได้ไม่ค่อยมีคนนะครับตรงนี้ มีเรือจับปลาเข้ามาเข้ามาเล่น เดี๋ยวไปดูว่ามีปลาหรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะแปดโมงแล้วนะ เข้ามาแล้วสองลำ อันนี้ก็แปดโมงนะครับมีเพลงชาติด้วย นี่มาแล้วกันอีกลำหนึ่ง ไม่รู้ได้ปลาไหม เดี๋ยวตามไปดู ตาม ตรงตรงนู้นก็เป็นท่าใหญ่นะน่าจะเป็นเรือของเรือจากประมง ตรงนู้นเราก็จะมีทะเลแหวกนะอยู่อยู่ด้านหลังนะ นี่ก็เป็น เข้ามา สวยงามเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะมี ทะเล แต่ทะเลไม่ใหญ่ นี่ครับผืนป่าโกงกางที่ปลูกกันมาได้แค่นี้ หวังว่ามันจะเติบโตแบบโอ้โหขยายใหญ่เลยนะครับ นี่ประมาณ เจ็ดแปดปีได้มั้ง ก็ได้แค่นี้ก็ยังโอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมวันนี้เราก็แค่นี้นะครับกับหาดแม่รำพึงอำเภอบางสะพาน สวัสดีครับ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  นี่บรรยากาศใต้สะพาน